ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพามารีวิว Nissan Elgrand Highway Star สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นรถนำเข้าประกอบมาจากญี่ปุ่นนำเข้าโดย อีตันกรุ๊ป อีตันก็เป็นผู้นำเข้าอิสระแถวหน้าของเมืองไทยก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่บอกเลยว่าคบได้นะครับ สมัยผมทำข่าวใหม่ๆ เกือบ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ อีตันนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะในเรื่องของรถนำเข้า ทุกวันนี้ก็จะมีหลายเจ้าเนาะมีเจ้าที่ดังในโซเชียลอะไรก็แล้วแต่แต่อีตันเขาก็อยู่มานาน เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่หารถนำเข้าจากทั่วโลกให้ท่านได้นะครับคันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะสำหรับ Nissan Elgrand ราคาจำหน่ายในเกรดของ Highway Star อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เขาจะมี สอง เกรดนะครับที่อีตันก็ขายทั้ง สอง trim สอง รุ่นเลย อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Highway Star Urban Chrome ราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แพงกว่า สามแสน นะฮะ แต่จะเป็นเรื่องของชุดแต่งนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานหลักๆเนี่ยเหมือนกันเลย สอง เกรดนี้นะครับ เบาะแบบปรับมือเต็มระบบราคา สาม ล้านกว่าเนี่ยยังไม่เป็นตัวระบบไฟฟ้านะครับ แต่ก็จะมีข้อดีของมัน เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟัง ไม่ใช่ว่าเรื่องแบบให้พูดให้มันดูดีอวย คือความที่มันเป็นระบบแมนนวลเนี่ยภายในมันเลยกว้าง เบาะมันจะแบบว่า size compact ไม่มีระบบรางเลื่อนมอเตอร์อะไรต่างๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูภายในก็จะรู้สำหรับ Nissan Elgrand เนี่ยคนที่ติดตามเรื่องข่าวสารของวงการยานยนต์รู้อยู่แล้วนะครับ เป็นรถตู้ที่เรียกว่า MPV หรูของค่าย Nissan แต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ คนที่เขามีตังค์เขาก็เพิ่มอีก เจ็ดแปด แสนไปนู่นเลย Alphard Vellfire นะครับ คู่แข่งเขาเนี่ยใช่เลยนะ Nissan Elgrand ก็เป็นฝั่ง Nissan ฝั่ง Toyota ก็เป็น Alphard Vellfire นะครับ เพราะว่าฐานล้อมิติตัวถังพอกันเลย เรายืนเทียบเนี่ยอาจจะดูเหมือนแบบเหมือน Elgrand มันเล็กนิดนึงไหม ไปทาง Honda Step Wagon หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เขาใหญ่กว่า Step Wagon ฐานล้อเนี่ย สามจุดศูนย์ เมตร wheelbase วัดจากกึ่งกลางดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง เท่ากับในฝั่งของ Alphard Vellfire ตัว สามสิบ เลย ตัวนี้รหัสโมเดล ที อี ห้าสิบสอง จะชนกับฝั่ง Alphard Vellfire ตัว เอ เอส สามสิบ อายุพอๆกันนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ชนกันเลย ฐานล้อ สาม เมตร ความกว้างเมตรแปดสิบห้า ความยาว สี่ เมตรเก้า แต่จะมีในส่วนของความสูง ตัวนี้ความสูงเนี่ยเมตรแปด แต่ถ้า Alphard Vellfire เขาเมตรแปดสิบแปด นะครับ ประมาณสักเล็กน้อยแค่ แปด เซนเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ามาจอดในซองที่จอดรถจอดคู่กันเนี่ยจะเห็นว่ามันพอกันเพราะว่าความกว้างมันเท่ากันเมตรแปดสิบห้าเป๊ะเลยนะครับ ความยาวความกว้างและฐานล้อเนี่ยเท่ากับ Alphard Vellfire ตัว เอ เอส สามสิบ เลย เครื่องยนต์เบนซินรหัส คิว อาร์ สองห้า ดี อี ความจุกระบอกสูบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซีซี จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที และสามารถเลือกโหมดการขับขี่ในโหมด manual ได้ หก speed พอฟังชื่อรหัสเครื่องยนต์คุ้นแล้วใช่ไหมครับ เป็นเครื่องยนต์ของ Nissan เลย เป็นเครื่องสหกรณ์อยู่ใน รถที่ขายเยอะๆ แล้วคนไทยรู้จักก็อยู่ใน Nissan เทียนาตัว สองจุดห้า เครื่องตัวเดียวกันเลยนะ ฉะนั้นเรื่องความแรงหายห่วงนะครับ ความแรงใช้ได้เลย แต่อาจจะแบบไม่ทนแก๊สนี่ถ้าเอามาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีกำลังซื้อหน่อย มีกำลังเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถมันใหญ่ อัตราบริโภคเชื้อเพลิง พูดกันแบบเนี่ยสิบ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เวลาเดินทางไกล รถติดในเมืองนะฮะ ก็ แปดเก้า โลลิตรนะครับ เลขหลักเดียว ไหวไหมนะครับ กับยุคนี้ ตัวนี้คือพื้นฐานของรถ และ ที อี ห้าสอง คันนี้เนี่ย ก็ minor change มาหลายรอบเนาะ รถมัน สิบ กว่าปี รอบสุดท้ายนะครับ จะเห็นว่าพวกโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ตัวใหม่ของ Nissan แล้ว รถในเมืองไทยมีแค่รุ่นเดียวนะ ที่ได้โลโก้ตัวนี้นะแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ กระจังหน้า minor change มา ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว Urban Chrome ยังโครเมียมขนาดนี้ ตัวโครมจะขนาดไหน ไฟหน้า Projector Lens นะครับ มีไฟหรี่เป็น แอล อี ดี คือมันไม่ใช่ Daytime Running Light ที่ติดออโต้ แต่มันเป็น Multi Switch ที่แบบคุณหมุนมันดีดกลับเนี่ย มันสามารถใช้งานเป็นเหมือน Daytime ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ ส่วนอื่นๆนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์กันระยะ กล้องรอบคันเนี่ย พวกนี้มีมาให้ ตัวนี้ สามหนึ่งเก้า ก็โอเคนะ ถ้าได้ส่วนลดมาหน่อย ไม่แน่นะ ไม่แน่ หย่อนหย่อนจะต่ำกว่า สาม ได้นะครับ ถ้าวันที่เริ่มมีการส่งมอบตัว สี่สิบ ของฝั่ง Alphard Vellfire ตัวใหม่ มันก็จะทำให้ราคาตัวเนี้ยเขาจะต้อง dump ต้องเท ก็รีวิวได้นะครับ ผมอาจจะพูดถึงตัวทั้ง Elgrand และพูดถึง Alphard Vellfire นะ เพราะว่าทาง อีตันกรุ๊ปเนี่ยผู้นำเข้ารถคันนี้เข้ามา อีตันเขาก็ขายหมดนะครับ Alphard Vellfire นี่เขาขายเยอะมาก แล้วก็ถ้าคุณจะไป booking ไว้แจ้งชื่อไว้พวกตัว สี่สิบ ของ Alphard Vellfire เขาก็รับจองนะครับ วันนี้เขาก็พยายามจะดันตัวนี้ออกมานะฮะเราเข้าใจได้ ถ้าท่านดูแล้วแบบเฮ้ยมันตรงมันชอบได้ส่วนลดอะไรอีกหน่อย ไม่ต้องรอตัว สี่สิบ ที่จะต้องรอเป็นปีเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะ ผมเลยเฮ้ยรับรถคันนี้มารีวิวนะครับ มาลองดูว่ามันน่าเล่นแค่ไหน มี Adaptive Cruise Control นะครับ มีกล้องมีเรดาร์อันนี้มีมาจากญี่ปุ่นเลย มี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert เซนเซอร์กันระยะหน้าหลัง มีตรวจจับความเคลื่อนไหว ก็โอเคนะ ที่เราอยากได้นะครับ มีเตือนรถออกจากช่องทางเดินรถ มีหมดเลยนะ กล้องเขาจะจับเส้นแบ่งเลนไว้ ก็ Adaptive Cruise Control ให้มากล้องรอบคันให้มา เทียบกับโมเดลเนี่ย ที่ผมบอก ที อี ห้าสอง อายุ สิบ กว่าปี ก็ใช้ได้นะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ด้านท้ายของ Elgrand นะครับ สปอร์ตมากนะฮะ เป็น MPV ที่สปอร์ต ถ้าเอาชนเลยนะครับ ก็ดูเรื่องไฟท้ายสีขาวเนี่ย ชนกับ Vellfire ตัว สามสิบ เนี่ย ยังมีอยู่นะ พวกไฟท้ายขาว ตัวนี้ก็ซิ่งเลย เห็นมานานเขาก็ปรับไปปรับมาอยู่แค่นี้แหละ เนี่ยไฟเบรกสีขาว โลโก้ Nissan ทำสีขาวมาด้วย เออ ตัวขาวนี่ดูเท่มากเลยนะครับ เคยเห็นตัวสีดำด้วยเส้นสายของมันเนี่ยทำให้ดูเล็ก แต่ตัวสีขาวทำให้ดูใหญ่ แล้วก็รีโมทดีไซน์เดิมนะ แต่จะมีโลโก้มีอะไรเงี้ยเป็นแบบรุ่นใหม่ละ และที่รีโมทนะครับยังสามารถเปิดปิดประตูสไลด์ได้ด้วยนะครับ เป็นไฟฟ้า ประตูท้ายก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับ รถเนี่ยเป็นรถ ห้า ประตูนะครับ สไลด์ไฟฟ้า แล้วก็กดค้างนี่ มีตัวโช้คผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นลงด้วยเกียร์ แบบนี้ก็แข็งแรงทนทาน เพราะว่าประตูบานหลังของมันเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับ ดูความสูงนะฮะ แบบนี้ยังพอแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ใช้ของแต่งที่เขาแต่งพวก Alphard Vellfire ได้ เช่นไฟส่องด้านท้าย การพับเบาะ รถเนี่ยเป็นรถเจ็ดที่นั่ง พับเบาะลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องดึงต้องแขวน ก็มีความอเนกประสงค์ประมาณหนึ่ง ฟังก์ชันด้านหลังก็ประมาณนี้ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเพิ่มมาอีก สี่ จุด กล้องถอย กล้องรอบคัน แต่กล้องของเขาจะไปแสดงที่กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสง ระบบของ Elgrand เขาก็อาจจะยังเก่าหน่อย ไม่อาจละ มันเก่าละ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ล้อเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ทำสี two-tone มาเลยนะ ตามสมัยนิยมก็เป็นสีเทากับโครม รัดมาด้วยยาง สองสองห้า ห้าห้า สิบแปด นะ ดูสเปคก็คือเป็นเหมือนรถตู้เล็ก ก็คงต้องการเรื่องของความทนทานในการใช้งาน รับโหลดได้นะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูนะฮะ พื้นฐานของรถเนี่ยช่วงล่างใช้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam แล้วก็สเปคโรงงานนะครับ แล้วก็รีวิวต่างประเทศเขาแจ้งไว้ว่าช่วงล่างเนี่ยจริงๆขับดี เขาเซตตัวสปริงและ shock absorber มาแนวตึงหน่อย ก็ถ้านับในบรรดากลุ่มรถ MPV จากญี่ปุ่นนะครับ ของ Nissan Elgrand เนี่ยเขามีการปรับช่วงล่างมาตลอด สิบ กว่าปีนะครับ ทุกครั้งที่มีการ minor change หรือ running change ที่เป็น model year เนี่ยจะมีการปรับจูนช่วงล่างทำงานร่วมกับซัพพลายเออร์ตลอด เพราะว่าตลาดกลุ่มนี้เป็นตลาดใหญ่ ตลาดคนมีกำลังซื้อนะครับ ซื้อรถ MPV หรูมาใช้นะครับ เมื่อไปเทียบกับ Alphard Vellfire นะฮะ พวกนักรีวิวเมืองนอกจะบอกว่าช่วงล่างดีมาก แต่อย่างที่บอกนะครับ ทำทุกอย่างยังไง คนไม่ใช่ยังไงเขาก็ไม่เลือก ภายในของ Elgrand นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะ ต้องเคยเห็นบ้างละสำหรับคนที่สนใจเรื่องรถตู้ เพราะว่าพวก Alphard Vellfire ที่พวกเราชอบใช้กันเนี่ย หลังๆเราต้องไปซื้อกับพวกผู้นำเข้าอิสระเนาะ ตอนที่รอรถจากทาง ที เอ็ม ที ไม่ได้เนี่ย ก็จะไปเจอรถพวกเนี้ยจอดอยู่ตามโชว์รูมที่เป็นผู้นำเข้าอิสระ grey market ก็จะมีให้ลองนั่งลองจับนะฮะ เอ้ย อยากลองดูหน่อยว่ามันต่างกันยังไง ด้วยราคาที่มันต่างกันมันก็น่าลุ้น ก็จะเห็นว่ามันฟังก์ชันพอสมควรนะ ฟังก์ชันที่ผมชอบเลยก็คือมันสามารถเดินลงฝั่งซ้ายได้ มันไม่มีชุดคอนโซลเกียร์ขวางอยู่ เพราะว่าเกียร์เขามาฝากไว้ที่คอนโซลด้านบน ตรงนี้ผมชอบนะครับ ตรงกลางแม้ว่าจะไม่เป็น walk through ซะทีเดียว แต่พวกที่วางแก้วคอนโซลตรงเนี้ยมันเตี้ย มันสามารถข้ามไปได้เลย ถอยเบาะนิดหน่อยด้วยมือนะครับ ปรับมือเต็มระบบ แม้ว่าจะราคา สาม ล้านกว่าทั้งตัว สามหนึ่งเก้า และ สามสี่เก้า คุณก้าวข้ามไปได้เลย อ่า Elgrand ตัวนี้นะครับ โลโก้ใหม่แล้ว แต่พวงมาลัยดีไซน์เดิม จะเห็นสวิตช์ต่างๆเนี่ยรวมกันอยู่ใช้งานง่ายนะสำหรับรถ Nissan เนี่ยมี Adaptive Cruise Control พวกมาตรวัดเรือนไมล์ต่างๆ ก็คุมจากตรงนี้ หน้าปัดจะเหมือนในพวก X-Trail Teana ปกตินะครับ สวิตช์ Push Start อยู่ฝั่งซ้ายนี่รถ Nissan เลย ของ Eaton เขาเปลี่ยนจอ Android ให้ลูกค้าด้วยอ่ะก็ดีนะ ถ้านำเข้าอย่างรถที่ไม่ได้ป๊อปมาก อย่างพวก Elgrand หรือรถรุ่นอื่นๆของรถญี่ปุ่นนะครับทำอะไรไม่ได้เลย จอตรงกลางเนี่ย ฟังก์ชันมันไม่มีอะไรไม่พอเราไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นจอ Android แค่คุณใส่ซิม ปกติมันจะมีปลั๊กใส่ซิมมาด้วย อ่าใช่ อันนี้เขาติดมาให้เลยนะครับ เอาซิมใส่เข้าไปที่ว่าซื้อรายปีพันกว่าบาทอะเป็นซิม สี่จี ห้าจี ใช้อินเทอร์เน็ตดู YouTube โหลดแอปต่างๆได้เลยนะครับนี่แผนที่ไม่ต้องมาเอามือถือเราไปเสียบ แล้วก็พอจะใช้มือถือก็กดไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาซิมใส่ที่ตัวเนี่ยฮะตัวสล็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นเลย ตัวนี้อีตันเขาต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า เพราะจากญี่ปุ่นมันไม่มีมาอยู่แล้ว แล้วหน้าตาแอปก็ผมจำได้นะครับ เป็นแบบของบ้านเราเลย ก็นำเข้ามาจากจีนนี่แหละ แล้วรถนำเข้าอิสระเขาปรับแต่งอะไรพวกนู้นนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมาก คุณต้องมาเคลมมาเข้าที่ศูนย์บริการของเขาอยู่แล้ว จะไปเข้าศูนย์ Nissan ก็เข้าได้เขาก็รับ service แต่แค่ว่าจะไปถามเรื่อง warranty เครื่องเกียร์อะไรเงี้ยเขาไม่มี ก็จะรับประกันโดยผู้นำเข้า แต่ในส่วนของการเช็คระยะเนี่ยถ้าคุณไม่สะดวกเพราะว่าศูนย์ผู้นำเข้ามันก็จะมีเต็มที่ก็หนึ่งหรือสองแห่งใช่ไหมครับ ทั่วกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็อาจจะมีเชียงใหม่อะไรเงี้ย อันนี้พูดถึงทุกเจ้านะครับ ของอีตันคุณต้องไปเช็ค เพราะว่าหลักๆเขาอยู่ศรีนครินทร์ที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขาเปิดปิดยังไงนะครับ แต่ถ้าจะเข้าศูนย์ Nissan อย่างเงี้ยพอเรารู้แล้วว่าเครื่องรหัสนี้ เกียร์รหัสนี้คุณสามารถให้ศูนย์บริการเนี่ยเขาเปลี่ยนเทียบได้เลย ในส่วนของเบอร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะแล้วก็เข้าทุกหมื่นเหมือนรถ Nissan ปกติ เข้าได้ครับเขารับ service อยู่แล้วนะฮะหลายเจ้า แล้วก็ Nissan บางเจ้าก็ทำรถนำเข้าด้วย พวก Nissan กรุงไทย Nissan เอ็มเพอเรอร์อะไรเงี้ยก็เอารถพวกนี้ไปเข้าได้นะครับเขาก็ขายนะ พวกนั้นเขาก็นำเข้ารถพวกนี้มาขายเหมือนกันนะฮะเล่าให้ฟังนะครับ สวิตช์ต่างๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แอร์ดิจิตอลสวิตช์เปิดปิดประตูเนี่ยมาอยู่ฝั่งขวา นะครับแล้วก็เกียร์ก็มีโหมดบวกลบตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที แต่โหมดบวกลบเนี่ยจะมีหก speed ก็ใช้ได้ครับจะมาทำงานเสริมกันกับเครื่องตัวนี้เครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าอยู่แล้วนะครับเครื่อง สองจุดห้า ตัวนี้พอได้เกียร์ลูกใหญ่เข้าไปอีก ก็จะช่วยให้ออกตัวดีออกตัวพุ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเกียร์ ซี วี ที ใน Elgrand บนหลังคามีซันรูฟสองจุดนะครับ ที่คนขับแล้วก็ผู้โดยสาร สีเป็น two-tone สีเบจกับสีดำด้านล่างตกแต่งลายไม้แอร์แบ็กรอบคันนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าสลับกับหนังสังเคราะห์นะครับสำหรับตัว สามหนึ่งเก้า มีที่รองขาด้วยด้านหลังก็มีนี่ด้านหน้านี่มีที่รองขารองน่อง เรียกอย่างนี้แล้วกันรองน่องเวลาเดินทางไกลเนี่ยมันเมื่อยคุณปรับเอนนอนแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมารองน่อง ช่องชาร์จไฟเยอะดีครับ นะฮะแล้วก็ที่วางแก้วเพียบเลย กล่องเก็บของต่างๆ ไม่มีอะไรแล้วนะครับโดยรวมประมาณนี้ ในห้องโดยสารของ Elgrand ก็โอโถงดีครับนั่งสบายกว้างขวางนะฮะที่นั่งจะไม่สูงมากจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนขายาวก็จะมีมุมที่ตั้งฉากหน่อยเปรียบเทียบกับ Alphard Vellfire ก็ เออพอกันเลยนะเบาะนั่งก็เป็นปรับมือเต็มระบบนะครับ ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรก็เลยทำให้มันดูกว้างมันไม่ต้องมีโครงสร้างไม่ต้องมีรางมีมอเตอร์ยกขึ้นมา มีม่านมาให้ แอร์แยกกับข้างหน้าเลยนะครับตู้แอร์มีสองตู้นะฮะฉะนั้นค่าล้างแอร์รถพวกนี้ก็จะหลายตังค์หน่อย นี่ที่วางแขนแบบนี้ ล็อกได้แล้วก็มีโต๊ะตรงกลางโต๊ะญี่ปุ่นจริงๆนะฮะโต๊ะเตี้ย แล้วเวลาเดินทางไกลความสบายของรถที่มีที่รองขา Alphard Vellfire เขาก็มีนะครับแต่ตัวนี้เป็น Elgrand นะอ่าเลื่อนแล้วก็ยกที่รองขาขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วเอนลงอีก มันจะไม่เมื่อยนะครับ แต่ถ้าเด็กขาสั้นพอเวลาขาเขาห้อยเลือดตกเขาก็เมื่อยอยู่ดีฉะนั้นมันจะต้องมีของมาขายเพิ่มอีกเคยเข้าไปในไดโซะไหมที่วางขาของเด็กอะไรเงี้ยเทียบความสบายกับ Alphard Vellfire ก็ Alphard Vellfire จะสบายกว่านะครับ อย่าเทียบเยอะเลยพอเทียบไปเทียบมามันก็ไม่แปลกเนาะทำไมคนก็ถึงซื้อ Alphard Vellfire นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะได้ราคาแต่คนซื้อรถสามล้านกว่าได้แบบราคาบางทีก็ไม่ติดเนาะหาเงินมาเติมอีกหน่อยนึงก็ได้ Alphard Vellfire เดี๋ยวไปนั่งเบาะแถวสามให้ดู เพราะแถวสองหมดแล้วเรื่องลูกเล่นนะครับ ต้องไปแต่งเอาเองพวกจอดูหนังเนี่ย แอล อี ดี แขวนเดี๋ยวนี้มีขายหมดนะครับ ก็เข้าออกง่ายครับรถแบบนี้ เฮ้ยข้างหลังมีม่านให้ด้วยอ่ะ มีที่วางแก้ว มีที่วางแขนด้วยเอนได้นิดนึง อ่า เนี่ยฮะมีสลักสวิตช์ให้ดึง เอนสุดได้เท่านี้เออนั่งดีแฮะเพราะที่นั่งมันสูง นั่งดีไม่แพ้ Alphard Vellfire เลยสำหรับเบาะแถวสาม เฮ้ยเบาะแถวสองก็เอนนอนได้เยอะเหมือนกันเนาะ ถ้าต้องการจะแบบต้องการใช้พื้นที่ท่าพิสดารนะท่าเนี้ย นะฮะโก้งโค้งนอนอะไรก็แล้วแต่ เป็นรถสำหรับครอบครัว มีแอร์แถวสามให้ เออกว้างดีครับไม่อึดอัดด้วย ด้วยการที่เขาดีไซน์เป็นสีเบจด้านบนนะครับ ประมาณนี้ โดยรวมนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะเขาก็คงสู้ Alphard Vellfire แทบจะไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานแต่เรื่องการขับขี่ผมไปลองขับมาแล้วนะครับผมว่าช่วงล่างเอาเดิมๆโรงงานนะดีกว่า Alphard Vellfire ถ้าเทียบกับตัว เอ เอส สามสิบ นะครับดีกว่าเยอะมากนะครับประมาณว่าคุณซื้อมาคุณไม่ต้องทำเลยคุณสามารถซัดมันตามที่ torque ของรถจะมีนะครับตัวนี้เครื่องเนี่ยหายห่วงเลยนะครับเรื่องความแรงแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าแต่ที่น่าสนใจก็คือแรงบิดนะครับแรงบิดสูงสุดสองร้อยสี่สิบห้านิวตันเมตรมาตั้งแต่รอบต้นแล้วก็กวาดไปจนถึงรอบกลางๆได้เลยนะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย รอบต่อนาทียังไม่ถอยเลยถือว่าเครื่องยนต์เนี่ยแรงสามารถดึงคุณขึ้นดอยขึ้นเขาได้สบายแล้วก็ช่วงล่างดีเลยนะฮะเดิมๆไม่ต้องทำอะไรอย่างพวก Alphard Vellfire ถ้าคุณจะวิ่งแบบ ร้อย ร้อยยี่นะครับยังไงคุณต้องทำ โช้คสปริงนะฮะต้องเปลี่ยนไม่งั้นมันโยนมันย้วยนะครับแต่ของ Elgrand เนี่ยเขาทำมาแนว firm และช่วงล่างด้านหลังเขาเป็น multi-link มันก็ทดแทนกันนะครับช่วงล่างออกแนวตึงแต่ multi-link มันก็จะทำให้ body ของรถเนี่ย roll น้อยก็คือซ้ายขวาเนี่ยน้อยโดยรวมสมรรถนะเขาจะดีนะครับแต่ฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยมันมันตกยุคไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ในราคาอย่างตัวนี้สามหนึ่งเก้าคนรอมือสองมันก็ต้องหย่อนสามล้านลงไปอีกโอ้ได้ลุ้นนะครับในขณะที่ Alphard Vellfire ตัวใหม่มันก็ต้องมีเหยียบสี่ล้านนะตรงนี้สำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่าศึกษารู้จักรถก็เล่นได้ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นต้องการรถแบบ รถหรูสมฐานะเข้าโรงงานญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งได้รถปีใหม่ๆในราคาที่ไม่แพงเพราะว่าถ้าคุณจะเอา Alphard Vellfire นะครับในงบสองกลางๆเนี่ยโอ้อายุรถก็ต้องมี เจ็ดแปด ปีนะนะครับแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวพอเป็นมือสองปีใหม่ๆเลยยางก็ยังใหม่เครื่องยังฟิตในราคาสองกลางๆอาจจะได้เห็นนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะรีวิวรถใหม่แต่กลายเป็นแนะนำว่ารอดูตอนมันมือสองนะครับก็เป็นไม่ใช่ลูกเมียน้อยไม่ใช่ลูกใครทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของ เจเนอเรชันของรถที่มันไม่ทันกันนะครับแล้วใครเป็นคนบอกไม่ใช่ผมเป็นคนบอกนะครับยอดขายมันเป็นคนบอกยอดขายของทั้งโลกเขาก็พิสูจน์แล้วว่า Alphard Vellfire มันเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองอย่างรถอื่นๆมันก็จะไปเป็นทางคาราเวลเพราะชัดเจนภาพลักษณ์นักการเมืองอะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะเป็นแบบอีกกลุ่มหนึ่งเลยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอยากได้ Step Wagon ไปอีกนะฮะเล็กกว่านิดเดียวแต่มันได้รถ Honda ฉะนั้นคนจะซื้อ Elgrand ป้ายแดงเนี่ยต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ Nissan มากๆเลยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะดูไว้เป็นความรู้ใครสนใจก็ลองสอบถามไปที่อีตันกรุ๊ปนะครับเป็นผู้นำเข้าอิสระหาให้ได้หมดทุกแบรนด์นะครับทั้งญี่ปุ่นและยุโรปนะรถหายากๆพวงมาลัยขวาพวงมาลัยซ้ายเขาหาให้ได้หมดนะครับถ้าท่านจ่ายไหวก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะหวังว่ารีวิวชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลในรถแปลกๆรถใหม่ๆรถที่ไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับรถนอกกระแสคนไม่ค่อยเล่นแบบนี้หลังจากนี้ก็จะพยายามนะครับหาเวลามานำเสนอนะฮะสนับสนุนพวกเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ